บทกรณียเมตตสูตรเป็นมนต์ที่สวดแล้วจะเป็นการแผ่เมตตารวมตลอดถึงทำให้เราได้เป็นที่รักแก่เทวดาเจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาภูมิเทวดาและเป็นมนต์บทประจำวันอังคารบทกรณียเมตตสูตรกรณียมันทกุสเลนะยานตังสันตังปะทังอภิสัพเมจะสังโกอุชูจะสุหุชูจะสุวัจโจจานสมุทุอนัตติมานีสันตุนสโกจะสุมภโรจะอปกินโจจะสันละหุกวุตติสันตินทริโยจานิปโกจะอปะคัมโภกุเลสุอนะนุขินโทนะจะคุณทังสัมมาจเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปวัตเทยยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัมเพสัตตะภวันตุสุขิตันตาเยเกจิปานะภูตัตทิตาสาวาทาวระ วาอนาวเสสาทีคาวาเยมหันตาวะมันชิมาราสกาอนุกัตถุลาทิทาวาเยจะอทินทาเยจะทุเรวสันติอวิทูเรภูตาวะสัมภเวสีวาสัมเพสันตะภวันตุสุขิตันตานะปะโรปะรังนิกุมเพทนาติมันเยทกัตถจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานันยมันยัตสถุงขมินเชยยมาตะยะธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุนตามนุรักเข เอวัมปิสัพพะภูเตสุมะนะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัมภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุนทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปานตังติทันจรังนิสินโน วาสยะโนวายาวตันสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยะพรหมเมตังวิหารังอิธมาหุทิทินจะอนุปคัมมสีละวะทานสันเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเคทังนะหิชาตุขับพะเสยยังปุนะเรติติ